ก็ท่านต่อไปนะครับ ก็ขอเชิญอาจารย์ <laughs> ไม่เป็นไรครับเขาเข้า stage มาแล้วแนะนำตัวเองได้เลยนะครับ
ก็หัวข้อถัดไปนะครับ เป็นเรื่องของ diagnostic challenge on basic hematology test นะครับ ก็จริงๆไม่ต้องพึ่งผู้เกี่ยวข้องอะไร อันนี้ให้น้องดูของตัวเอง หมายถึงว่าอาจจะเป็น pitfall ที่ค่อนข้าง basic ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องที่จะพูดก็จะมี outline ดังนี้นะครับ ก็คือ automate CBC แล้วก็ lab test for hemolysis iron study แล้วก็พวก hemostasis test ก็คือน้องเจออยู่แล้วว่ามันมี pitfall อะไรบ้าง คือโดยปกติเนี่ย Automate CBC นะครับ ก็คือเครื่องนับเม็ดเลือดอัตโนมัติ คือปกติมันจะมี 2 กลไกหลัก คือเรื่องของ electrical impedance คือหมายความว่ามันมีความต่างศักย์อยู่ แล้วก็พอเม็ดเลือดมันผ่านไป มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงความต่างศักย์มันก็จะบอกมาเป็นขนาดของเม็ดเลือด แล้วก็มีเรื่องของ light scatter ก็คือเวลามีเซลล์มาผ่าน มันก็จะมีการหักเหแสง ดูดซับแสงอะไรเงี้ย มันก็จะบอกได้ว่าเซลล์นั้นน่ะมีขนาดเท่าไหร่ หรือว่ามี granularity เป็นยังไง เพราะฉะนั้นเวลาน้องเจาะ CBC ออกมาเนี่ย มันก็จะออกมาเป็น red blood cell red blood cell ก็ hemoglobin hematocrit MCV อันนี้พี่ว่าน่าจะรู้อยู่แล้ว แล้วก็จะมี white blood cell ที่เป็น white blood cell แล้วก็ differential ของ white blood cell นะครับ แล้วก็ platelet ที่เป็น platelet count แล้วก็ mean platelet volume โดย basic ก็คือพวกนี้อันนี้ทราบอยู่แล้วมั้งอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากว่าฮีโมโกลบิน hematocrit คืออะไรอะไรประมาณนี้เนาะก็ฮีโมโกลบินก็ความเข้มข้นของฮีโมโกลบินในเลือด hematocrit คือค่าแพ็คปริมาณอัดแน่นของเม็ดเลือดแดงถูกไหมแล้วก็ MCV เป็นค่าเฉลี่ยของปริมาตรของเม็ดเลือดแดง ส่วน RDW คือการค่าความกว้างของการกระจายตัวของเม็ดเลือดแดง หรือว่าเวลาเราดูblood smear จะเป็น anisocytosis เพราะฉะนั้นค่าที่เปลี่ยนแปลงก็คืออ่ะค่าที่โดนวัดโดยตรง วัดโดยตรงก็จะมีค่าจำปริมาณก็คือค่า RBC ค่าฮีโมโกลบิน แล้วก็ค่า MCV จะถูกวัดโดยตรงโดยเครื่อง ส่วนค่าอื่นๆเนี่ยจะเป็น indirect measurement ก็คือมีการใช้เข้าสูตร ก็คือเอาค่าที่เราวัดโดยตรงเนี่ยมาเข้าในสูตร สุดท้ายมันก็จะเป็นค่าที่คำนวณออกมาตัวอย่างเช่น hematocrit ก็คือใช้ RBC คูณกับ MCV แล้วก็หาร 10 ก็จะออกมาเป็น hematocrit เพราะฉะนั้น pitfall แรกเลยก็คือสาเหตุของว่าทำไมค่าที่อาจจะแปลผล automate CBC ออกมาผิด ตัวอย่างเช่น คนไข้ที่น้องมีปัญหาเรื่อง schistocyte เยอะ มีมา5 blood picture อะไรเงี้ยเขาอาจจะมีplatelet ที่สูงกว่าปกติได้ในการแปลผล CBC เพราะว่ามันเป็นเศษมันถือว่ามันเป็นเซลล์ที่มันฉีกขาด สุดท้ายเครื่องมันจะอาจจะอ่านเป็น platelet ได้ หรือ nucleated red blood cell เครื่องก็อาจจะอ่านเป็นเรื่องของ white blood cell ที่สูงขึ้นใช่ไหมฮะ แล้วก็หรือถ้าเป็น acute leukemia ส่วนใหญ่ acute leukemia มันจะมีเศษซากเซลล์อะไรประมาณนี้ มันก็จะอ่านมาเป็น platelet พวกเศษเซลล์ ถ้า platelet clumping ก็จะทำให้ platelet ต่ำลง หรือว่าเครื่องบางเครื่องก็อาจจะอ่านเป็น white blood cell มีค่าสูงขึ้น หรือคนไข้ที่เป็นเหลืองเยอะใช่ไหมหรือว่าคนไข้ที่มี Lipidemia ใช่ไหมพวกนี้มันก็จะมีการมันมี turbidity ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นมันจะรบกวนการอ่านฮีโมโกลบิน แล้วก็การแปลผลฮีโมโกลบิน เพราะฉะนั้นถ้าสมมติน้องเจอคนไข้ที่ดูเหลืองมากๆ หรือว่ามี lipidemia สูงมากๆ มันจะมีขั้นตอนคือเอาไปทำเป็น plasma replacement ก็คือใส่พลาสมาเข้าไปแทนอะไรประมาณนี้แล้วก็อาจจะให้วัดฮีโมโกลบินขึ้นมาใหม่ ซึ่งอันนี้เป็นหน้าที่ของแลบอันนี้ไม่เป็นไร ส่วนถ้าสมมุติเป็น cold agglutinin เนี่ยมันก็คือการที่มีเรื่องของ auto agglutination เนาะมันก็จะทำให้คนไข้อาจจะมี red blood cell ต่ำลง แล้วก็มี MCHC เพิ่มขึ้น แต่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะพูดถัดไปอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าจะแก้ไขเรื่อง cold agglutinin เนี่ยก็จะต้องเป็น warm specimen ที่ 37 องศา ก็ถ้าบอกห้องแลบก็บอกห้องแลบเขา warm specimen ก่อนแล้วก็เอาไป test ใหม่ ก็อาจจะได้ค่าที่ accurate มากขึ้น หรือบางทีเราอาจจะใช้การแปลผลจากการปั่น hematocrit แทน เพราะฉะนั้นปัญหาที่หนึ่งที่เราเจอบ่อยคือ pseudothrombocytopenia ก็คือน้องอยู่ในวอร์ดแล้วก็ไปเจาะแล้วก็คนไข้ platelet ต่ำจริงๆ สาเหตุมันมีหลายสาเหตุ สาเหตุที่มันมีได้แก่ตั้งแต่ pre analytic คือการที่น้องเจาะเลือดนาน คือสมมติเราไม่รู้อยู่แล้วถูกปะหมายถึงว่าก็คือคุณพยาบาลอาจจะเจาะเลือดนานมีการเค้นเลือด เพราะฉะนั้นมันก็จะมีการกระตุ้น tissue factor ขึ้นมา เพราะฉะนั้นมันก็จะกระตุ้นการที่มัน consumption platelet ทำให้กระตุ้นการเกิด clot ก่อน หรือ การที่ ปริมาณสารกันเลือดแข็งกับเลือดไม่สมดุลกัน หรือคุณ เจ้าหน้าที่อาจจะ mix specimen ไม่ดี เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะทำให้คนไข้หมายถึงว่าถูก consumption platelet เป็น clot ไปก่อน แต่ถ้าสมมุติสาเหตุที่เราเรียนกันบ่อยๆ ก็คือ EDTA ก็คือหมายถึงว่าก็คือ EDTA induce ก็คือ EDTA เนี่ยมันจะไปทำปฏิกิริยากับไกลโคโปรตีน 2BTA ทำให้ platelet มันเปลี่ยนรูปร่างแล้วก็กระตุ้นทำให้เหมือน receptor มันพวกโปรตีนมันออกไปตรงผิวด้านนอกเซลล์ทำให้กระตุ้นการเกาะกลุ่มกันของเกล็ดเลือด เพราะฉะนั้นพอใน PBS แต่ส่วนใหญ่น้องก็จะเห็นเป็น platelet clumping ถูกปะเพราะฉะนั้นเขาบอกวิธีแก้ก็ใช้เป็น citrate tube แต่ว่า pitfall ที่ทำกันอยู่ปกติก็คือเวลาเห็น platelet ต่ำก็เปลี่ยนไปส่ง citrate เลย เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้ามันไม่ได้เกิดจากขั้นตอนของ EDTA induced ซึ่ง EDTA induced pseudothrombocytopenia เนี่ยเกิดขึ้นแค่ประมาณ 0.05% ถึง 0.2% เพราะฉะนั้นหมายความว่ามันเจอไม่เยอะ คือคำแนะนำของพี่ก็คือจริงๆน้องควรจะเอาไปดู blood smear ก่อน ถ้าสมมุติน้องเห็น blood smear แล้วมันเป็น platelet clumping จริง อันนั้นอาจจะ คุ้มค่าที่น้องจะไปส่ง citrate tube ต่อ เพราะฉะนั้นพี่ว่าส่วนใหญ่หลายๆคนเวลาส่ง citrate tube ก็ไม่ได้ดีขึ้นถูกปะเออถ้าในชีวิตจริงอ่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ citrate tube เนี่ยมันมี anticoagulant อยู่ประมาณหนึ่งส่วนต้องใช้เลือด 9 ส่วน เพราะฉะนั้นถ้ามันมี error เช่น น้องอาจจะใส่สัดส่วนไม่พอดี หรือบางแลบเขายังไม่ได้ validate correct ให้ น้องอาจจะพอมันโดน anticoagulant ไปมันอาจจะ consumption platelet ลงไป แล้ว platelet อาจจะต่ำกว่าปกติได้เล็กน้อย อันนี้อาจจะต้องมีการ correct เพราะฉะนั้นคำแนะนำก็คืออันที่หนึ่งถ้าจะใช้ citrate tube คือน้องมั่นใจก่อนว่า PBS น้องมันเป็น platelet clumping ถึงจะ confirm ว่ามันเป็น EDTA induced pseudothrombocytopenia หรือเปล่า สาเหตุถัดไปอันนี้ก็คือในโรงพยาบาลสมัยก่อนเนาะซึ่งไม่เจอแล้วแหละก็คือคนไข้ประเภทที่ ทาลัสซีเมียตัดม้ามไปหรืออะไรประมาณนี้พวกนี้เขาก็จะมีปัญหาว่าคนไข้จะถูกนับ leukocytosis ออกมาเป็น white blood cell 120,000น้องก็บอกอุ้ยลิวคีเมียหรือเปล่าจริงๆปัจจุบันยังมีน้องถามแบบนี้อยู่ ซึ่งเครื่องปัจจุบันนี้มันจะแยกแล้วคือแต่มันจะนับเป็น white blood cell อยู่นะเครื่อง white มันจะนับว่า white blood cell 120,000แต่มันจะนับเพิ่มเติมขึ้นมาคือ NRBC เช่นมี NRBC 600 ตัวเมื่อนับ white blood cell ไป 100 white blood cell เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องต้องทำก็คือน้องต้อง correct white blood cell ก็คือ correct โดยการที่ตามสูตรนี้เลย พวกนี้มันก็จะ correct ออกมาเป็น true white blood cell เขาจริงๆ แล้วน้องก็จะมันก็จะออกมาเป็นเลขปกติเขา แล้วก็จะได้ไม่ต้องแบบตื่นตระหนกตกใจว่าคนไข้มี white blood cell สูง ถัดไปก็ถ้าสมมุติคนไข้ของเรามีปัญหาเรื่องextreme leukocytosis คือเช่น acute leukemia หรือว่าคนไข้ที่เป็นจริงๆ CML อะไรก็ได้ที่เป็น leukocytosis แต่ปัญหาหลักๆที่เจอบ่อยคือ acute leukemia มันก็จะมี lab ที่ interpret error ออกมาเยอะมากเลย ได้แก่อันที่ 1 คนไข้อาจจะมีspurious elevation of platelet จาก schistocyte ใช่ไหมหรือคนไข้อาจจะมี pseudo hypoxemia ส่วนใหญ่ pseudo hypoxemia เนี่ยมันเกิดจากที่ว่ามันไม่ correlate ระหว่างออกซิเจน sat ปลายนิ้วกับ PaO2 ใน blood gas ก็คือหลักๆเนี่ย PaO2 ใน blood gas มันจะต่ำกว่าปกติ มันเกิดจากที่ว่าเซลล์เนี่ยมัน metabolize ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเวลาน้องเจาะ blood gas เข้าไปอ่ะเซลล์มันก็ metabolize เยอะ มันก็จะทำให้ consumption consume ออกซิเจนไปพอน้องไปส่ง blood gas น้องจะเจอแบบเออออกซิเจน PaO2 แบบต่ำอะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าสมมุติ sat ปลายนิ้วอ่ะไม่มีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นเคสอย่างเงี้ยถ้าตามโรงพยาบาลทั่วไปหรือเคสที่นอนวอร์ดสามัญคงไม่มีปัญหาเพราะน้องคงไม่ไปเจาะ blood gas ถ้าคนไข้ sat ไม่ได้ drop ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะเกิดปัญหาเมื่อคนไข้อยู่ ICU แล้วน้องก็เจาะ blood gas ในเรื่องอื่นๆ แล้วน้องก็จะแปลผลผิดพลาด เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าถ้าจะแก้ปัญหาทำยังไงก็อาจจะต้องลด metabolize ของมันเขาบอกว่าให้แช่เย็นแล้วรีบส่งเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้อาจจะช่วยได้บ้าง ถัดไปก็คือ spurious เรื่องของอิเล็กโทรไลต์ถ้าสมมุติคนไข้ของเรามีได้ตั้งแต่ hypo K หรือ hyper K เลย เพราะฉะนั้นยากมากเลยสำหรับคนไข้ที่เป็น acute leukemia คือถ้าเป็น spurious hypokalemia เนี่ยมันเกิดจากที่ว่ามันเกิดใน tube ก็คือน้องเจาะเลือดออกมาใช่ปะน้องใส่ tube เข้าไป ส่วนใหญ่มันจะเกิดใน AML ที่เป็นพวก monoblast ก็คือ M4 M5 พวกเนี้ยพอ white blood cell มันยิ่งสูง มันก็ active metabolize อะหมายความว่ามันก็จะเกิดมันก็จะดูดหมายถึงว่าดูด K เข้าไปใน tube นึกออกใช่ไหม แต่ว่าจริงๆแล้ว K คนไข้อะไม่ได้ผิดปกติ มันก็จะเกิดเหตุที่น้อง over correction K เกิดขึ้น ใช่ไหมจริงๆ setting เนี้ยมันก็จะ setting เดียวกับ spurious hypophosphatemia เหมือนกัน แต่ว่าจริงๆ มันก็มีหลายกลไกเนาะ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ของ spurious hypo K hypophos เนี่ยก็คือเหมือนกันก็คือน้องแช่เย็นไว้ก่อน แล้วก็รีบส่ง คือเขาบอกรีบแช่เย็นแล้วส่ง เพราะฉะนั้นหมายความว่า specimen เนี้ยเป็น specimen ที่น้องต้องรีบส่ง ให้แบบห้องแลบอย่างรวดเร็ว อีกอันหนึ่งที่เจอก็คือ spurious hyperkalemia spurious hyperkalemia เนี่ยเกิดจากที่ว่า แต่อันเนี้ยเจอบ่อยด้วย เพราะว่าถ้าสมมติน้องเจอคนไข้ acute leukemia จะเจอ K สูงมาก น้องก็มาเลย tumor lysis ปะคะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแต่ว่าจริงๆ มันก็จะไม่ correlate อย่างหนึ่งคือ clinical มันจะไม่มีปัญหาอะไร หมายความว่าน้องไปติด EKG หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่มี EKG change เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันเกิดจากที่ว่าน้องไปปั่น centrifuge อะแล้วเซลล์มันแตก นึกออกใช่ปะพอเซลล์มันแตกมันก็เลยเกิด hyperkalemia ได้ เพราะว่าขั้นตอนของการที่จะไปส่งแลบมันต้องมีการ centrifugation เพราะฉะนั้นอันเนี้ยส่วนใหญ่เขาบอกว่าถ้าจะแก้ปัญหา confirm อ่ะก็คือน้องส่งเป็นแลบเรื่องของ point of care test หรือว่าส่ง ABG ใช่ปะเพราะจริงๆถ้าส่ง point of care test พวก EPOC อ่ะถ้าสมมุติถ้าของโรงพยาบาลเราเป็น EPOC ใช่ปะน้องส่งเป็น EPOC อ่ะมันก็จะเร็วแล้วก็ไม่ต้อง centrifuge เพราะฉะนั้นมันก็จะ accuracy มากขึ้น อ่ะอันนี้ผ่านไปเรื่อง lab error เนาะอันนี้สมมุติพี่ยกตัวอย่างเคสที่1เนาะก็เคสที่ 1 ก็จะเป็นผู้ป่วยหญิงอายุ 56 ปีมาด้วยเหนื่อยมา 3 week แล้วก็ตรวจร่างกายมีซีดเนาะไม่ได้เห็น jaundice ชัดเจน แต่แลบก็เป็น CBC ก็มีฮีโมโกลบินต่ำ hematocrit ฮีโมโกลบิน 8.5 hematocrit 20 MCV 130 ใช่ไหมแล้วก็มี indirect hyperbilirubinemia ใช่ปะคือถ้าสมมุติว่าเอาเป็นแบบไม่ยากมากก็จะคงจะพอแปลผลได้กันอยู่แล้วว่าน่าจะเป็นอะไร เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติแต่ถ้า approach ตาม lab ก็ได้ approach ตาม lab น้องก็บอก macrocytosis คนไข้มี MCV 130 ก็มีกลุ่มที่เป็น reticulocytosis ใช่ปะหรือกลุ่มที่เป็น non megaloblastic anemia แล้วก็ megaloblastic anemia ใช่ปะแต่ว่าพอคนนี้น้องเห็นแลบแล้วอุ้ยมีซีดมีเหลืองนิดหน่อยมีอะไรอย่างเงี้ย hemolytic anemia แน่เลยอะไรแบบเนี้ยเออเพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องจะต้องเจาะถัดไปก็คือ reticulocyte count reticulocyte count มันคือการที่ดูเป็น non nucleated red blood cell ที่มี polyribosome RNA ใช่ไหมซึ่งมันก็จะแต่ว่าเวลาน้องดูblood smear น้องต้องระมัดระวังนิดนึงว่า polychromasia เนี่ยมันจะ underestimate กว่า reticulocyte หมายความว่าเพราะน้องเวลาน้องดู polychrome น้องก็จะต้องสีม่วงต้องตัวใหญ่อะไรประมาณนี้แต่ว่าเพราะฉะนั้นแลบที่เป็น reticulocyte น่าจะน่าเชื่อถือมากกว่า เพราะฉะนั้นก็ปกติมันก็จะปัจจุบันเราใช้เป็น absolute reticulocyte count เพราะฉะนั้นหมายความว่าน้องก็เอา reticulocyte count ไปคูณ RBC มันก็จะออกมาเป็นค่าตามนี้ ถ้าสมมติเกินแสนมันก็จะบอกว่าคนไข้เนี่ยมี appropriate marrow response คือหมายถึงว่าน่าจะมีเรื่องของ marrow response แต่ถ้าสมมติต่ำน้อยกว่า 50,000 ก็บอกว่าคนไข้เป็น hypoproliferative anemia เพราะฉะนั้นถามว่าเมื่อกี้เราเจอแลบแบบนี้มันเป็น hemolysis ทุกคนไหม จริง ๆ อาจจะไม่ เพราะฉะนั้นถ้าน้องเจอแลบไม่ใช่ว่าน้องเห็นเหลืองนิดหน่อย มีซีดมีเหลืองมันต้องเป็น hemolysis คือตรงไปตรงมา hemolysis น้องก็จะเจอฮีโมโกลบินต่ำถูกปะแล้วก็ indirect hyperbilirubinemia ขึ้น แล้วก็ reticulocyte count ขึ้น แต่อันนี้เป็น cause ที่น้องต้อง differential diagnosis แลบพวกนี้ เช่น คนถ้าสมมุติเอาเป็นว่าคนไข้ประเภทที่หลักๆ เลยส่วนใหญ่จะเป็นวอร์ดศัลยกรรมหรือว่า orthopedics ใช่ปะสมมุติเขาอาจจะมีhematoma หรือมีอะไรประมาณนี้ น้องดูตรงที่เป็น hemorrhage in body cavity ใช่ปะ ฮีโมโกลบินก็ drop เหมือนกัน เพราะว่าเหลืองมันก็จะมีการเหลืองขึ้นเหมือนกัน เพราะมันก็จะมีเรื่องของresolution ของตัวที่เป็น hematoma แล้วมันก็จะทำให้เกิดเรื่องของ indirect hyperbilirubinemia แต่ว่าปัญหาก็คือ reticulocytosis ก็อาจจะขึ้นได้เหมือนกัน แต่ปกติมันก็จะขึ้นช้านิดนึง เพราะมันตอนนี้มันยังเป็น blood phase ของ blood loss นิดหน่อย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันถ้าน้องมี evidence อยู่แล้วว่าคนไข้น้องมี hematoma หรือมีอะไรแบบนี้น้องก็อาจจะไม่จำเป็นต้องไปว่าไปฟันธงว่าเขาเป็น hemolysis ใช่ไหมอ่ะหรืออีกอันนึงก็คือ ineffective erythropoiesis ineffective erythropoiesis คือหมายความว่าคนไข้เนี่ยมีปัญหาเรื่องของ red blood cell ไม่ว่าจะเป็น DNA defect หรือว่า hemoglobin defect พวกนี้เขาจะมีปัญหาว่าเขาสร้างอยู่ใน marrow แล้วเขาไม่สามารถเอาออกมาได้เพราะมัน apoptosis อยู่ใน marrow สิ่งที่หมอจะเจอก็จะเจอเรื่องของ hemoglobin drop ฮีโมโกลบินก็จะต่ำแล้วก็คนไข้ก็จะมีเหลืองต่ำๆเหลืองนิดๆอะไรประมาณนี้แต่น้องก็จะเจอ reticulocyte เขาอะค่อนข้างต่ำเพราะโรคที่หมออาจจะเจอได้ใช่ปะ ineffective erythropoiesis คือทาลัสซีเมียใช่ปะแล้วก็พวก MDS megaloblastic anemia พวกนี้น้องก็จะเห็นแลบแบบนี้เขาอาจจะมีเหลืองต่ำๆได้ เพราะฉะนั้นคนไข้คนเมื่อกี้เราก็เลยเจาะ reticulocyte ไปก็ได้ 8%แล้วก็มี absolute reticulocyte เขา170,000แล้วก็บอกโอเค มันก็น่าจะเป็น hemolytic anemia จริงๆ เพราะว่าไม่มี evidence อะไรอื่นๆ เพราะฉะนั้น approach line approach ของ hemolytic anemia เมื่อน้องมี evidence แล้วว่าคนไข้ของน้องเป็น hemolytic anemia น้องก็ confirm ด้วย blood smear ก่อน ก็คือ blood smear แล้วก็สามารถเจาะ direct Coombs test ได้ แล้วเพื่อ confirm ว่าคนไข้เป็น autoimmune หรือว่าคนไข้เป็น alloimmune ที่เป็นเกี่ยวกับมี immune ละกัน ก็คือ auto หรือ allo หรือคนไข้ของเราเป็น negative ที่เป็นซีรีส์อื่นๆ ที่มีปัญหาเรื่องของ hemolysis เพราะฉะนั้นหมายความว่าปัญหาของน้องๆ คือน้องๆ เจาะ direct Coombs test ไปก่อนเลย แล้วทำให้การแปลผลของน้องผิดพลาด สมมุติสุดท้ายแล้วน้องก็เจาะมาแล้วก็ไม่ได้มี evidence ของ hemolysis retic เข้าก็ไม่ขึ้น แต่ว่าพอดี direct มัน positive น้องก็จะบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ว่าเอาไหม AIHA อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกถ้าจะเจาะน้องควรจะมี evidence ของ hemolysis ก่อน แล้วน้องถึงจะส่งเรื่องของdirect Coombs test เพราะปัญหาคือมันมี false positive ได้ ตาม study เนี่ย positive เนี่ยได้ประมาณสัก 4-50%เลย คือเหมือนว่าคนที่ไปเจาะมาเนี่ยครึ่งหนึ่งไม่มี hemolysis แล้วก็ส่วนที่กลุ่มที่มันเกิด false positive ก็คือคนไข้ที่มี autoimmune คนไข้มี infection คนไข้มี malignancy พวกนี้บางทีเขามี auto antibody ขึ้นมาได้ แต่ว่าเขาไม่ได้เกิดเป็น autoimmune hemolysis เพราะฉะนั้นคำแนะนำก็คืออาจจะต้องอาศัยอาการก่อน แล้วก็ใช้ laboratory เพื่อมา confirm ว่าคนไข้เป็น AIHA แต่คนนี้ก็โอเค คนนี้มันมีอาการอยู่แล้วถูกไหมล่ะ คนนี้มีอาการอยู่แล้ว แล้วก็ร่วมกับที่ว่าคนไข้มีปัญหาเรื่องของ direct Coombs test positive คนนี้ก็คิดว่าเป็น AIHA แล้วก็พอไปดูblood smear ก็เป็น auto agglutination แต่สิ่งที่จะชี้ให้ดูตั้งแต่แรกก็คือ จริงๆต้องจะเห็นว่าฮีโมโกลบินกับ hematocrit เขามันไม่ไปด้วยกัน คือปกติอะเวลาฮีโมโกลบินคูณ 3 เท่าเนี่ยมันก็จะเป็น hematocrit ถูกไหมแต่ว่าคนนี้มันไม่ไปด้วยกัน ถามว่าสาเหตุคืออะไร คือ cold type AIHA เนี่ยมันเกิดเรื่องของ auto agglutination พอมี auto agglutination หมายความว่า Red blood cell มันจะต่ำลงเพราะมันเป็น auto agglu เลือด เครื่องมันก็จะไม่นับว่าคนอันนี้เป็น red blood cell มันก็จะ red blood cell มันก็จะ false drop ลงไปเยอะมากเลยนึกออกใช่ปะแล้วก็แต่ MCV มันก็ขึ้นนะ เพราะมันเป็น reticulocyte มันก็ MCV 130 แต่สุดท้าย red blood cell มัน drop มากกว่า สุดท้ายพอน้องไปคูณ 3 มันก็เลยน้อยกว่าฮีโมโกลบิน มันก็เลยอันนี้คือเป็นทำให้เกิดอันนี้ เพราะฉะนั้น cold type AIHA ปกติก็ต้องไปหาสาเหตุเพิ่มเติม คือจริงๆ ส่วนหนึ่งก็เป็น idiopathic แล้วก็ส่วนอื่นๆ ก็ไปหาเรื่องของ secondary cold type AIHA เพิ่มเติม ซึ่งอันนี้เดี๋ยวอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียด ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของการวินิจฉัยเรื่องของ IDA อันเนี้ยรู้อยู่แล้วว่าการวินิจฉัย Iron Deficiency Anemia เนี่ย มันใช้เรื่องของเฟอริติน TSAT อะไรพวกนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเฟอริตินมันก็คือการวัดธาตุเหล็กสะสมในร่างกายแหละ แล้วก็วัดโปรตีนที่จับกับ ferric TIBC ก็คือวัดเรื่องของปริมาณธาตุเหล็กที่จับทรานสเฟอรินได้ มันก็เพราะพอคำนวณเป็น TSAT มันคืออัตราส่วนของ serum iron ต่อ TIBC คือปกติเราจะใช้ diag ก็คือ serum ferritin แล้วก็ TSAT ถูกปะแล้วก็จริงๆ gold standard มันคือการไปทำ bone marrow แต่ก็ไม่อะเพราะว่ามัน invasive ไป ปัญหาคือพวกนี้มันเป็น acute phase protein พวก serum ferritin อะไรพวกนี้ แล้วก็ serum iron ก็มี variation หมายความว่าถ้าน้องเจอ condition เช่นคนไข้ของน้องมี infection ซึ่งจริงๆเจอบ่อย เจอบ่อยของพี่หมายความว่าคนไข้ก็มา admit ด้วย UTI pneumonia ตามทั่วไปอะแต่พอน้องเห็นซีด MCV ต่ำน้องก็เลยเจาะ iron study สุดท้ายแปลผลไม่ได้ ถูกปะน้องก็จะบอกว่ามันแปลผลไม่ได้ค่ะมี inflammation เพราะฉะนั้นจริงๆอะถ้าคนไข้ไม่ได้ดูมีความเดือดร้อนทางด้านเรื่องของ iron def มากหรืออะไรเงี้ยน้องก็ไม่ต้องเจาะก็ไป work up เป็น OPD case เพราะสุดท้ายก็ต้องไป repeat ซ้ำอยู่ดี ใช่ไหมอ่ะเพราะฉะนั้นแต่ว่าจริงๆถามว่ามีวิธีแก้อื่นไหมมันอาจจะมีแลบที่อยากให้รู้จักเพิ่มเติม เช่น reticulocyte hemoglobin concentration ซึ่งจริงๆธรรมศาสตร์มีใช้ ซึ่งมันก็ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายเนาะมันคือการวัดปริมาณฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงอ่ะเพราะว่าในเม็ดเลือดแดงตัวอ่อนเพราะว่าเม็ดเลือดแดงตัวอ่อนเนี่ยมันจะออกมาจากไขกระดูกประมาณ 1-2 วัน เพราะฉะนั้นการที่มันเจาะ reticulocyte hemoglobin content มันจะบอกว่ามันจะบอกปริมาณเหล็กที่นำไปใช้ในการสร้าง reticulocyte เขาประมาณ 2-3 วันนี้ เพราะฉะนั้นมันก็สามารถบอกว่าคนไข้มีภาวะ iron deficiency หรือเปล่าใช่ไหมส่วนถ้าเป็น soluble transferrin receptor ก็ตรงไปตรงมาคือพอคนไข้มี iron def ferritin receptor มันก็เพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้มันก็ช่วยวินิจฉัยได้แล้วก็ไม่รบกวนโดยพวก inflammation อันนี้ก็เป็นแลบทั่วไปเหมือนเดิมอ่ะเพราะว่าแค่จะบอกเฉยๆว่า ACD เนี่ยมันแปลผลยากในคนไข้ที่เป็นในคนไข้ที่เอ้ยหมายถึงว่า iron def มันแปลผลยากในคนไข้ที่มี anemia of inflammation ใช่ปะเพราะฉะนั้นหลักๆมันก็มี Thomas plot ที่พี่ใช้แต่ว่าที่เอาจริงๆประเทศไทยเนี่ยยังไม่ค่อยมีใช้ soluble transferrin receptor แต่ว่าฮีโมโกลบินreticulocyte เขา hemoglobin content เนี่ยมีแล้ว จริงๆใน guideline เนี่ย flow ไทยก็มีให้ใช้ว่าให้น้องเจาะเพื่อวินิจฉัยเรื่องของ iron functional iron ใช่ปะเพราะฉะนั้นน้องก็สามารถใช้ได้เหมือนกันมันก็จะแปลผลประมาณนี้ ก็เป็นว่าถ้าฮีโมโกลบินแต่ว่าจริงๆ ค่ามัน validate ตามโรคเนาะต้องไปดูก่อน คือหมายถึงว่าบางโรคมันก็จะตัดค่าไม่เท่ากันในเรื่องของ reticulocyte hemoglobin content ถัดไปก็อันนี้เคสคงเคยเห็นแล้วคนไข้มาด้วย hematoma อันนี้ใช่ปะตรงไปตรงมา hematoma ก็อันนี้ไม่ต้อง approach แล้ว สมมุติเราไปเจาะแลบคือน้องออกไปข้างนอกน้องเจาะ CBC coag ก่อนเลยถูกปะพอน้องเจาะ CBC coag เจอแล้วว่า coag prolong ใช่ปะอ่ะเป็น PTT prolong อันนี้ก็ไป approach ตาม line ถูกปะ APTT prolong น้องก็ไปดูว่า bleeding หรือไม่ bleeding แล้วก็ไปทำ mixing test ต่อ หลักการของการทำ mixing test ก็คือน้องไป mix ก็คือ mixing test มันเพื่อประเมินว่าคนไข้มี deficiency หรือมี inhibitor หรือเปล่าใช่ปะเหมือนกันหลักการพื้นฐานคือปกติ coagulation factor เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 30-40%ถึงจะทำให้ coagulation มันไม่ prolong หมายความว่าถ้าสมมุติ coagulation มันสมมุติเราประเมินว่าคนไข้ของคนนี้ deficiency แปลว่า0แล้วก็เอาไปผสมกับ normal pool plasma pool plasma เราก็ตีว่าเป็น 100%เพราะฉะนั้นเราก็ผสม 1 ต่อ 1 มันก็ควรจะได้อย่างมากก็ 5 อย่างน้อยก็ 50%ถ้ามัน deficiency เพราะฉะนั้น coagulation มันควรจะ correctable ได้ แต่ถ้าสมมุติมันเป็น inhibitor น่ะมันหรือว่าเป็นพวก lupus ที่มันเป็น anti cardiolipin หรืออะไรพวกนี้ มันก็จะมีปัญหาว่ามันก็จะไปจับเหมือนกันมันก็จะไปจับแล้วทำให้ coagulation น่ะมัน defect ลง เพราะฉะนั้นหมายความว่าพวกนี้มันอาจจะมี inhibitor ได้ ส่วนไอ้พวก lupus anti cardiolipin เนี่ย เพราะว่า anti phospholipid เนี่ยมันเป็นตัวที่ใช้ในการที่ ในตามอัลกอริทึมพวกนี้อยู่แล้ว หมายถึงว่ามันเป็น substrate หนึ่งด้วยกันที่ในการที่ทำให้พวกเนี้ย factor มัน activation ขึ้นมาอ่ะเพราะฉะนั้นหมายความว่าเอาเป็นว่าถ้า mixing แล้ว correctable ก็หมายความว่าเป็น deficiency ถ้า mixing เป็น incorrectable ก็เป็น inhibitor ใช่ปะแล้วก็อาจจะมีสูตรบางสูตรเช่น Chang หรือ Rosner พวกนี้เขาก็ทำมาว่าเออเพื่อจะทำให้มันแม่นยำมากขึ้น เขาคิดว่าเออ sensitivity มันจะมากขึ้น ถ้าน้องไปใช้สูตรโดยที่ไม่ได้ correction โดยตรง อ่ะเพราะฉะนั้นคนนี้โดยสรุปก็คนนี้ก็ mixing ไปแล้ว คนไข้ก็มีหลังจาก 2 ชั่วโมง มันก็มี prolong มากขึ้น ก็แปลว่าคนไข้มี incorrectable ใช่ไหมก็คือแสดงว่าสงสัยว่าคนไข้มี inhibitor ซึ่ง character ที่สำคัญก็คือเป็น factor 8 inhibitor ใช่ปะที่สามารถที่มันมักจะแบบว่าเป็น time and temp dependent หมายความว่ามันก็จะบางทีมัน prolong เมื่อเรา incubate ไปอย่างน้อย 2 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นคนนี้ก็ confirm ด้วยการส่ง Factor 8 assay แล้วก็ Factor 8 inhibitor โดยสรุปคนไข้คนนี้ก็จะวินิจฉัยว่าเป็น Factor 8 inhibitor แล้วก็คนไข้มี acquired หรือ acquired hemophilia A อีกแลบหนึ่งที่ปัจจุบันน้องก็ยังมีใช้กันบ้างก็คือ bleeding time จริง ๆ แล้วปกติเนี่ยจะบอกว่า bleeding time เนี่ยก็คือน้องใช้เพื่อ evaluate เรื่องของ platelet function ถูกไหมคือปัจจุบันเราใช้น้อยมากเลยอะอันนี้พูดไว้ก่อนละกันหมายถึงว่าคือหนึ่งคือ sens spec มันต่ำหมายถึงว่า sens spec ต่ำแล้วก็ตัวกวนมันเยอะ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ recommend ให้ทำ screening test โดยการใช้ bleeding time หรือการที่น้องจะให้ ASA เจอบ่อยคือให้ ASA แล้วขอส่ง bleeding time อะไรประมาณนี้ไม่จำเป็นก็คือไม่มี evidence support ในการใช้ bleeding time แต่ถามว่า มีคนยังใช้บ้างไหม ถามว่ามี หมายถึงว่าเช่น เขาบอกว่าอาจจะมีใช้ในการ assess response ของ uremic bleeding บ้างตาม some evidence แล้วก็ส่วนถ้าสมมุติน้องมีอาการสมมุติคนไข้ของน้องมีอาการที่น้องสงสัยเรื่องของ platelet function defect เออน้องถ้าน้องจะไปส่งน้องก็ไปส่งเป็น platelet function assay เพราะฉะนั้นพี่ปัจจุบันพี่ก็ไม่ได้ recommend ให้น้องใช้ bleeding time ในหลาย ๆ กรณี อ่ะอันสุดท้ายเนาะก็เป็นเรื่องของ คนไข้ที่ on เรื่องของ anticoagulant ใช่ปะคนไข้คนนี้คนแรก 66 ปี on AF on dabigatran แล้วก็ consult มาด้วยเรื่องของ rupture appendicitis แล้วก็แผนจะผ่า แล้วก็ไปเจาะ AP APT normal ไปเจาะ thrombin time ได้โรงพยาบาลเจาะได้ thrombin time ก็ normal เขาก็ถามว่าทำยังไงต่อต้อง reverse หรือเปล่าใช่ปะ เคส 2 ก็คือ 66 ปีมาเป็น underlying เป็น DM type 2 เป็น AF on apixaban มาด้วย intracranial hemorrhage แล้วก็ last dose แบบ 42 ชั่วโมงเจาะ AP APT ก็ normal เหมือนกัน จะ reverse หรือเปล่า ถามว่าหลักการล่องแรกก่อน anticoagulant monitoring ก็คือปกติเนี่ยเราใช้ monitoring พอทราบอยู่แล้ว คือถ้าสมมุติเราใช้ heparin heparin เรา monitor โดยการใช้APTT ถูกปะ APTT ratio แต่ถามว่ามีการใช้อื่นๆไหม เช่น อาจจะมีกลุ่มที่ใช้เรื่องของ factor 8 เอ้ย พูดผิด factor 10A base assay อยู่บ้าง เช่น คนไข้ที่มี heparin resistant เพื่อน้องจะต้องการรู้ว่าน้องจะ accurate เรื่องของการให้เรื่องของเฮปารินอาจจะมีการใช้ monitor โดย factor 8 เอ้ย factor 10A assay บ้าง ถัดไปคือ low molecular weight heparin คือ low molecular weight heparin ปกติเราบอกว่าไม่ต้อง monitor คือโดยทั่วไปอ่ะไม่ monitor แต่ว่าอาจจะมี condition บางอย่างที่เรา recommend ให้ monitor เช่น คนไข้ที่น้ำหนักต่ำต่ำมาก ๆ เลย low body weight น้ำหนักน้อยกว่า 40 หรือว่าคนไข้อ้วนมาก เช่นน้ำตาม study ก็บอกว่าน้ำหนักเกิน 150 หรือว่าบาง study ก็บอก BMI เกิน 40 หรือคนไข้ท้องที่มี renal impairment หรือคนไข้ที่มี severe renal impairment อันเนี้ยเราอาจจะบอกว่าแนะนำให้รักษาแบบที่ต้อง monitor anti 10A assay ส่วนวอร์ฟารินก็รู้อยู่แล้วเป็น INR เนาะ ส่วน DOAC ปกติก็เหมือนกัน DOAC เราไม่ routine monitoring เพราะฉะนั้นหมายความว่าถามว่าเราจะมอนิเตอร์ในกรณีใด ส่วนใหญ่เราบอกว่าเรามอนิเตอร์เมื่อเราสงสัยว่าคนไข้มี overdose หรือคนไข้มี uncontrolled bleeding หรือว่าเป็นมีการ urgent surgery อันนี้เราก็แนะนำว่าถ้า โรงพยาบาลหมอทั้งหลายอ่ะหมายถึงว่าโรงพยาบาลไหนเจาะได้ก็เจาะไป จริงๆโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ก็เจาะได้แต่ว่าก็ไม่ครบทุก assay แล้วก็ไม่สามารถได้เป็น real time อ่ะ ถามว่า DOAC มีผลอะไร DOAC เนี่ยก็ถ้าตัวสีเขียวเราบอกว่า DOAC เนี่ย ถ้าสมมุติตัวสีเขียวหมายความว่าถ้าเรา test เหล่านี้เช่นเรา test thrombin time diluted thrombin time กับคนไข้ที่ on dabigatran เนี่ยถ้าสมมุติเลเวลมัน ปกติมันสามารถ exclude clinical relevant ออกไปได้เลยใช่ไหมส่วนถ้าเป็น พวกที่เป็นapixaban พวก 10A inhibitor เนี่ยเราบอกว่าก็ใช้พวก anti 10A assay ถ้าสมมุติ anti 10A assay อยู่ใน normal range เนี่ยเราก็บอกว่าคนไข้เราเนี่ยสามารถ exclude clinical relevance ออกไปได้เลย ส่วนตัวเหลืองๆเนี่ยจะบอกว่าแล้วแต่ lab หมายความว่าก็ต้องเป็น lab APTT หรือ lab PT ที่ค่อนข้างจะsensitive agent เหมือนกันที่สามารถเจาะได้ซึ่งจริงๆเราของเราก็ไม่ได้ sensitive เพราะฉะนั้นโดยขยายความอ่ะก็คือเหมือนที่บอกว่าถ้าสมมุติในคนไข้ on dabigatran อ่ะถ้าหมอเจาะออกมาเป็น normal thrombin time เนี่ยหมอ exclude clinical relevance ได้เลย เพราะฉะนั้นหมอก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับระดับยาแล้วใช่ไหมแต่ถ้าหมอเจาะ APTT เป็น normal เราก็บอกว่าไม่สามารถ exclude clinical relevance ได้ถูกไหมอ่ะถ้าสมมุติเป็นพวก 10A ทั้งหลายใช่ปะก็คือพวก rivaroxaban apixaban edoxaban ถ้าหมอเจาะออกมาเป็น PT APTT normal เราก็บอกว่า normal PT PT ก็ไม่สามารถ exclude clinical relevance ได้ แต่ถ้าสมมุติว่า anti factor 10A assay บอกว่าต่ำกว่าค่าlimit of quantitation เนี่ยเราบอกว่าสามารถ exclude clinical relevance ได้ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติตาม guideline หรืออัลกอริทึมที่เขาบอกถ้าสมมติหมอมีหมอก็ดู last dose คือประวัติสำคัญเลยคือ last dose มีประวัติ renal insufficiency ไหม แล้วก็มี severe hemorrhage หรือว่ามีจะต้องไปเป็น pre operative ที่เป็น emergency ไหม ถ้าสมมติ monitor ได้ก็สามารถเจาะพวก lab พวกนี้ได้ใช่ไหมเจาะ level ได้ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติคุณหมอมี bleeding เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเจาะได้ก็เจาะ แต่ถ้าเจาะไม่ได้ก็ดูตามอาการแล้วก็creatinine clearance ถูกไหมถ้าสมมุติมี major bleeding แล้วคนไข้ก็อยู่หมายถึงว่ายัง on DOAC หรือมี renal insuff ที่คุณหมอคาดว่ามันจะยังอยู่ในระดับยา คุณหมอก็ใช้การ reversible ไป โดยการใช้พวกถ้าเป็น dabigatran คุณหมอก็ใช้ idarucizumab ถ้าเป็นพวกที่เป็น factor 10A inhibitor ก็ andexanet alfa หรือไม่ก็เป็นพวก PCC หลักการเดียวกันกับพวกที่เป็น surgery คล้ายๆกัน ก็คือขึ้นอยู่กับว่า surgery มัน high bleeding risk แล้วก็ emergency ไหม จริงๆ แล้วหลักการเนี่ยนะ ถ้าพวก on DOAC หมอพิจารณาก่อนว่าคนไข้มัน emergency ผ่าหรือเปล่า คือถ้ามันไม่ emergency อ่ะรอได้ก็รอ เพราะว่า reverse อย่างเงี้ย PCC ก็ไม่ได้ว่าจะ fully reverse เรื่องของ DOAC ถูกไหมล่ะ เออถ้า delay ได้ก็ delay surgery ไป แต่ถ้า delay ไม่ได้ก็พิจารณาตามนี้ว่าต้อง reverse ไหม เพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือคนไข้คนนี้เคสที่ 1 บอกว่า normal thrombin time ก็เมื่อกี้เราพูดไปแล้ว dabigatran ถ้า normal thrombin time เราสามารถ exclude clinical relevance ไปได้เลย เพราะฉะนั้นเราก็บอกว่าคนไข้คนนี้สามารถ go on surgery โดยที่หมอไม่ต้อง reversal DOAC แต่ถ้าสมมุติอ่ะคนที่ 2 เราบอกว่าเออ on apixaban แล้วก็มี intracranial hemorrhage แต่ว่า APTT แล้วก็ PT normal ก็เราบอกแล้วว่า APTT กับ PT normal เนี่ยไม่สามารถ exclude clinical relevance ออกไปได้ เพราะฉะนั้นเราก็ให้การ reversal ไป apixaban ไปโดยเรื่องของ PCC โอเคจบครับ